ยกขึ้นสูง สูงเออสูง สูงอีกสูง เออ ทำถึงเออเออเฮ้ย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  เฮ้ย โดนเฮามิ่งโดน ตามตูดครับ อ่ะตามมานักเรียน สวัสดีครับ นี่ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม มาดูใครเดินตาม เด็กชายมิ่งครับแม่แม่ ตามตูดพอไปใส่นี่ เอาเอาเอา เอา นักเรียนนักเรียนมิ่งมาแล้ว เราจะให้ ขึ้นบน โชว์ก่อนโอ้เอา เอาขึ้นขึ้นนี่กัน ขึ้นมา เอา เอาขึ้น ขึ้นนี่ดิ เอาฝึกฝึกเดี๋ยวนี้ ยกล้อก่อนเร็วเร็วเอาถูถู ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว วันนี้เราพานักเรียนมิ่งมาลองฝึกอีกวันนะครับอีกวัน มาขึ้นนี่กันยกล้อยกล้อเอาสูงเอายก ยก ยกมา ยก เอา เอาเอาถู ถูอึด อึด อึด เอา เฮ้ย เอายกยก ยกดิไม่ใช่ยกขาหลัง ยกขาหน้าแม่ เอาเอาเอายกขาหลังปีแล้วมันเอา เฮ้ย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  เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆ มามา เอายกสูง ยก สูง เออ ฮึบ สูง เออเออเออสูงอีกสูง สูงเออเอา เออครับด้วยครับรอมือขึ้นรอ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 เออไม่รู้ ตาขึ้นเอา ยืนสูงสูงเออ ยกดียกดีสูงสูงอีก มามาทางพี่ทางพี่ มามาเอายก ยก ยกขึ้น ยก ยกสูงเร็วเอา ทำว่อนอยู่ทำว่อนดีเอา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  เอาเอาเอา เอายกสูง ยกมา ยกเออ สูง ยกสูง เอานิ่งเลยวันนี้เอายกสูง ยก ยังนิ่งครับยังนิ่งอยู่เอาเอา เอานักเรียน ถูถูขี้โผกัน ถอยไปยกก่อนยกก่อนยกก่อนเอายกก่อนยกก็รอก่อน ยกสูงก่อนเอาหมุนไว้หมุนไว้ เอายกเอายกขึ้นสูง สูงเออสูง สูงอีกสูง เออ ดูเอา ครับด้วยแล้วละครับแล้วละชูมือขึ้นเอออ่าเก่ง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  สูงสูง เออ เนาะ เก่งแห้งเก่งแห้งเอาอ้ำ นะ ยกนะครับยกทีละน้อย เอาถอยไปยกกันถอยไปถอยไป ถอย ถอยไปดิ โอ้ถ่ายก่อนไหม ถู เอา ฝึกความสามารถวันวันละนิดๆนะครับผม จะได้ มายกยกดีๆยกดียกอีกรอบหน่อยมาเร็วๆ มา เอายกยกยก ยกไม่ได้ครับถูตูดด้วยตอนนี้ เอา เอาหมุนหมุนหมุนเดี๋ยวยกเอา ยก สูงยกสูง เอายกยก ยกสูง เอาเอาถูอยู่ถูอยู่เดี๋ยวก่อนพ่อผมถูกันข้างนึง ถูถูถูเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย ถูอย่างนี้ เอายกสูง สูง เอายกกันยกกัน เอายกบนน้อนี่ เอาอึบ เอาแล้วอึบ สูง สูง เออ เก่ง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 อีกอีกยกอีกสูง เออ เก่งมากครับเก่งมากครับโอ้ย ขึ้นต่อเฮ้ยผู้ใดมานอนอยู่นี่พ่อ เดี๋ยวผมไล่ไปก่อนขี่เล่นไส้ผมด้วยนี่ มันเล่นไส้ผมเองเด้ ทำถึงเออเออเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย เฮ้ย โดนเฮามิ่งโดนคู่ ทำเสียงขู่คืนครับมิ่งบอกเฮ้ยผู้ใด ผู้ใดนี่ เฮ้ย หนักเด้งเดี๋ยวมา เฮ้ย มิ่งงงเลย บอกซ้ำนี่ก็ไม่ได้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยสูนี่สูนี่ เออเออเออ ห้องเราวันนี้ห้องเราวันนี้ มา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 บายันบายันบายันเออจำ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  อ้าวบายันเนาะ ไปมาพี่มามา ตกใจเสียงหมาต้องพาไปหาแม่ก่อนมา อือคุณนะ ตามตูดครับ อ่ะตามมานักเรียน เมื่อกี้ตกใจเสียงหมาครับกำลังไปฝึก ยกล้อขึ้นต่อ เก่งมาก ไปวิ่งเล่นไป เนาะ ตัวเพิ่นไหม เอาเอาเอา ไปขู่กับสุนัขครับเมื่อกี้เจอสุนัขขู่ขึ้นพุ่นตื่นเลยมันนี่โอ้จามจามจามไม่กลัวไม่กลัว ไปวิ่งเล่นเร็วๆ บ่ไปเลยบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาอ่อนพอยังคอกินอยู่นะ เอาเอา มีหนมแท้ในกระเป๋านี่ กระเป๋าตรงๆนี่มีหนมแท้ มายกสูง อืม กล้วยมันหวานครับมันหวานอร่อยมาก แซ่บครับมิงบอกแซ่บว่าไปใส่มาใส่เลย ฟินแห้งโอ้ย ฟิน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  มาเอามา ก่อนก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์ นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมพบกัน คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ